นี่นะครับ ตอนนี้ปล่อยเจ้าเยีย ทองคำนะครับ ปล่อยผสมกับนี่ครับ ตัวดำนี่เป็นลูกเจ้าแบทแมนนะครับ แล้วแม่แดงนั่นเป็นลูกเยียกุหลาบขาวบวกสายกระดุมทองนะครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยครับ ปล่อยเยียทองคำผสมครับตอนนี้ เนี่ยพาดูครับ นี่ครับ ตัวดำนี่ลูกสาวแบทแมนนะครับ เยียทองคำแม่แดงนั้นเป็น ลูกเยียกุหลาบขาวบวกสายกระดุมทองนะครับ นี่ครับ เยียทองคำเป็นสายปฏิวัติฟาร์มครับ ตัวนี้เป็นลูกเยียโคราชแม่เป็นเยียแม่แจ่มนะครับ เจ้าเยียทองคำเลยนะครับ ลูกเยียโคราชครับแม่เป็นเยียสายแม่แจ่มทางภาคเหนือครับ นี่ครับ ตัวนี้ลูกแบทแมนครับ แม่แดงนี่เป็นลูกสายเยียกุหลาบขาวบวกกระดุมทองโมดิฟายครับ พม่าทางภาคเหนือครับ ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ